ครับผมวันนี้ก็ทีมคัสตอมลาดกระบังยูไนเต็ดนะครับพบกับทีมเยือน ผู้มาเยือนนะฮะนครปฐมยูไนเต็ดนะฮะเกมการแข่งขันก็ได้จบลงแล้วนะครับ วันนี้อยากจะถามถึงเอ่อเกี่ยวกับเกมวันนี้หน่อยครับสำหรับโค้ชเจเด็ดมีลาภของคัสตอมลาดกระบังยูไนเต็ดวันนี้มีความคิดเห็นอย่างไรบ้างครับ
อ๋อวันนี้ ก็บอกตรงว่าเราเล่นได้ได้ต่ำกว่ามาตรฐานก็ไม่กล้าเซตบอลไม่กล้าครองบอลเลยวันนี้ เพราะว่าเมื่อคืนฝนตกมาอย่างหนักเราซ้อมเซตบอลมาตลอดแต่ถึงเวลาแล้วนครปฐมเขาก็ press เราได้ดีทำให้เรากลัวที่จะเสียก็ทำให้เรา ไม่ไม่เล่นเกมไม่ได้เล่นเกมของเราเลยวันนี้ทำให้
ครับ
เสียบอลกันง่าย แล้วก็ เล่นได้ค่อนข้างจะต่ำกว่ามาตรฐานของตัวเองนะหลายๆคน
ครับอาจจะเป็นไปได้หรือเปล่าครับว่าครึ่งแรกเนี่ยเท่าที่สังเกตดูเนี่ยเกมเอ่อลาดกระบังยูไนเต็ดนะคัสตอมนะฮะ สามารถทำเกมได้ได้ค่อนข้างดี แต่พอครึ่งหลังมาเนี่ยรู้สึกว่า นักเตะอาจจะ drop ลงไปนิดนึง เนื่องจากอาจจะเป็นด้วยสภาพสนามที่ตามที่โค้ชว่าปกติแล้วเนี่ยเราเราเซตบอลเลียดบนพื้น แต่พอมาเจอสนามแฉะอาจจะเป็นไปได้ไหมครับ
ก็ก็มีส่วนทำให้เขาไม่กล้าเล่นเกมของตัวของตัวเองเขากลัวจะเสียกัน และนครปฐมเขาก็เล่นเกม press ได้ดีด้วย
ครับ
เราต้องกล้าเล่นกว่านี้ แล้วก็ บางทีการขาด ผู้เล่นอย่างสิทธากับการดินที่การดินโควิดกับสิทธาที่ไปเล่นทีมชาติ สิบเก้า ปีก็ทำให้เรามีปัญหาตรงกลางเหมือนกัน
ครับ
นะทำให้การเซตบอลเราอาจจะมีปัญหาวันนี้ แต่ก็ ทุกคนก็ต้องเล่นให้ได้เวลาที่จำเป็นต้องใช้อะไรเงี้ย แล้วก็หลายๆคนก็บอกว่าวันนี้เล่นเล่นได้ค่อนข้างจะต่ำกว่ามาตรฐาน
ครับเพราะว่าดูแล้ววันนี้ คือถ้าจะว่าถึงเกมแล้วก็ค่อนข้างมีโอกาสทั้งคู่เลยนะฮะวันนี้ถือว่า
ใช่ครับเรามาพลาดกันนาทีช่วงทดเวลาบาดเจ็บ
ใช่ครับ
บอลไปฉลับโดนฉลับ <laughs> ไปเข้าทางเขาพอดี
ไปทางค่ะ
<laughs> ฟุตบอลมันก็มีโชคมีอะไรช่วยด้วยบางที
ใช่ใช่ก็ต้องมีด้วยนะฮะก็สำหรับแมตช์ต่อไปนี้ยังไงบ้างครับโค้ชเอ่อวางไว้
ก็เราก็ต้องเตรียมทีมกันใหม่เพื่อไปเยือนตราดนะนะต้อง เซตทีมเวิร์กให้ดีกว่านี้ แล้วก็นักเตะต้องกระหายมากกว่านี้ ต้องยอมรับวันนี้นครปฐมเขา กระหายมากกว่าเราเขาหายมากกว่าเรากระหายในการเล่นเขาอยากชนะมากกว่าเราขณะที่เราเองก็เล่นแบบกล้าๆกลัวๆทำให้ผลงานออกมาไม่ค่อยดี
ครับผมสุดท้ายนี้น้องมีอะไรไหมเอ่ออยากจะให้โค้ชฝากถึงเอ่อ นักเตะแล้วก็แฟนบอลด้วยครับเอ่อครับผม
คือก็ของเราก็ยัง standard ยังไม่ดีบางทีก็เล่นดีบางทีก็เล่นไม่ค่อยดี เราก็ต้องให้นักเตะมี standard มากขึ้นกว่านี้แล้วก็ ต้อง เล่นให้ประทับใจมากกว่านี้เรายังทำกันได้เดี๋ยวดีเดี๋ยวไม่ดีอะไรเงี้ยมัน มันต้องมี standard
มันมันไม่คงที่
มันไม่ค่อยคงที่
<laughs> ครับผมครับครับยังไงก็ขอบคุณโค้ชเจเด็ดมีลาภด้วยนะครับผมครับผมสวัสดีครับครับ
สวัสดีครับ